ครับสำหรับคูโบต้า L4018 SP ครับ วันนี้ดินนุ่มๆลุยสบายๆ2คันแล้ว โอ้พาพี่น้องมารับชมแบบใกล้ชิดกันอีกแล้วครับ ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆวันนี้มา2คันครับ L4018 เช่นเดียวกัน โอ้โห ยอดครับ วันนี้30ไร่ครับสบายสบาย เสียงนุ่มๆครับคันนี้ แต่ให้เจอคันหน้าสักหน่อยนะเรียบร้อยเสียงดัง เพราะว่าข้างหน้านี่สายซิ่งครับ ทีมงานสายโหด ซูมให้ดูเลย พาไปดูแบบใกล้ชิดครับ น่าจะได้วิ่งสวนกันแล้วครับ2คัน โอ้เสียงโคตรลั่นเลยทุกคน ลั่นจริงๆ น้องส้มน้องส้ม L4018 เหลือเก็บมุมนิดหน่อยครับเพราะพื้นที่มันไม่ได้เรียบนะฮะ เป็นพื้นที่แบบมีเอียงบ้างนะครับ นี่คันหนึ่งครับสายลั่น ลุยงาน2คันครับ สบายสบาย โอ้โหเสียงนะทุกคน นู่นนะครับ จัดจ้านมาก เหลือมุมเล็กๆครับฝั่งนั้น วันนี้ก็ เจอดินนุ่มๆฮะ ไม่เปลืองกำลังรถ ไม่ ผ่านที่เสีย ฝั่งนู้นก็เริ่มได้ฝั่งกลางเลยครับ อัดยกฝั่งกลางก่อนเลย แล้วก็จะค่อยไถบีบมาหากันนะครับทีละนิด นี่ก็แดดอาจจะ ย้อนเยืองตาหน่อยนะเพราะว่า ช่วงบ่ายโมงอาจจะเป็นอย่างนี้ ผมก็ ลุยเหมือนกันครับ เพื่อเก็บบรรยากาศให้พี่น้องทุกคนได้ มารับชมกันนะครับสำหรับ ชาวแฟนมันธุ์แท้คูโบต้า นี่ครับ นี่ก็อยู่กับรถเกษตรทำกินนะ เก็บบรรยากาศการทำงานของ Tractor โอ้โหย้อนแสงครับมองไม่ค่อยชัด ฝั่งนู้นก็ ยังลุยอยู่ครับยังลุยอยู่ ยอดครับ ไปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ